ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้อง อีกรอบนึงนะครับมื้อนี้เดี๋ยวผมจะ มาเตะเข้าโกเจ้าของ <laughs> เตะเข้าโกเจ้าของนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะจับเลขนะครับไทยรัฐ-เดลินิวส์-บางกอกทูเดย์แล้วก็หวยสูตรทำมือเฮานะครับเป็นเลขตารางนะ ก็คือเอาตัวชนนะครับตัวชนมาจับ แต่จริงมันก็ชนหลายนะ ชนหลายตัวอยู่9นะครับ92 92 92นะ แต่ผมบ่จับสั้นเพราะว่าเลขวิ่งผม บ่ได้เลข9นะ เลขวิ่งเลขไอเด่น จับเป็นเลขบนนะครับอันนี้หรือว่าไผสิจับเป็นเลขล่างกะ91ก็มีนะครับ91 92นะจับเป็นเลขล่างหรือว่า51 52 61 62อันนี้ผมจะจับให้เป็นเลขบนนะครับ เลข <coughs> ตารางเอานี่ ชนนะครับ6 6 6ชนก็คือ6 5 2นะครับ6 6 5 2 6 5 2 6 5 2ของเฮาก็6 5 2นะครับ จับเป็น2ตัวก่อนนะถ้า2ตัวก็ จับแค่นี้นะครับ เอาให้มันหน่อยตัวก็เก่านะ51 52 53 61 62 63นะ เพราะว่ามันชนกันทุกเจ้านะครับ หรือว่าไผสิเลนเป็น3ตัวกับ6 5 2เลยก็ได้ นะครับ ถ้าเป็น3ตัวนะ3ตัวโต๊ดนะเป็น6 5 2เลยก็ได้นะครับ ก็จะว่า ผมจะจับ6 5 2เพราะว่ามัน5กับ2มันเด่นเนาะ อย่างที่ผมเคยเฮ็ดไปให้เบิ่งนั่นแหละ ไอ้ สูตรเด่นแต่ละสูตรนะแต่ว่าผมไม่ได้ลงให้เบิดนะให้เบิ่งแค่3สูตรสิเด่น1 2 3 0 1 2แล้วก็5 6 7นะ5 6 7เลขวิ่งได้วิ่งหากับวิ่ง2นะครับเลขวิ่งเฮ้าที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งก่อนนะก็คือ 52x 25x 5x 2ยังก็ว่าไปนะที่ผมเคยเฮ็ดให้ตะกี้นะครับแต่ก่อนนะ ซึ่งมันก็อยู่กับนี่แหละ ไอ้ที่ผมเรียกให้เบิ่งตามสูตรนะ สูตรวิ่งได้7 307มันก็ออก307นะสูตรนี้ถ้าพี่น้องติดตามอยู่ก่อนก็สิฮู้นะครับ603นะออก603 538นะครับออก538 422ออก422นะแล้วงวดนี้ มาผิดนะครับ ไอ้สูตรไอ้นี่มันผิดเข้าที่เลข2กับเลข0เพราะออก270นะ แล้วก็กลับมาเข้านะครับงวดมาหันก็ได้ สูตรนี้ได้7กับ2อันนี้6 7 8อันนี้ได้เลข8นะมันก็จะได้7 8 7 7 8 8อย่างของมันล่ะซึ่งงวดนี้ นะครับเห็ดออกมาแล้ว3แถวนี้นะครับ คือเด่นของมัน ตัวนี้ แถวที่1อันนี้แถวที่2อันนี้แถวที่3นะ ถ้าตามสูตรมันอีหลีมันก็จะไล่ตั้งแต่ ไล่จากล่างขึ้นบนนะ ไล่จากล่างขึ้นบนครับ307 307จากล่างขึ้นบน603นะครับ538 422นะมันจะไล่จากล่างขึ้นบนบางวันนี้มันสิ ผิดเพราะว่าสูตรนี้บวกเข้านะสูตรนี้ได้8กับ3เนาะ ล่างขึ้นบนก็คือ7 8แล้วก็7เพราะว่าอันนี้ได้8อยู่แล้วนะครับ7 7 8 7 8 8นะงวดว่าหันกระไดมันสิบ่ได้ตรง เพราะว่ามันออกหามนะครับจริงๆมันน่าจะเป็น7 7 8พุ่นละแต่มันออก7 8 7นะครับ งวดนี้นะ นี่ละ2 2 2 5บวก2 1 5 2 0 5นะ หรือว่า7แต่ว่าผมว่า2เนี่ยน่าจะเด่นกว่านะครับ ก็เลยมาจับเป็นนี่ละ มันเด่นอยู่ที่5นะครับ5กับ2นะ ซึ่งไอ้ นี่ ไอ้เป็นวิ่งตัวเดียวสูตรนี้ยังบ่ผิดนะครับ วิ่งตัวเดียวนี่สูตรได้5สูตรได้2นี่ก็กลับมาเข้า แล้วก็สูตรนี้ก็ได้มี2นำนะครับเพราะฉะนั้น5กับ2นี่น่าจะติด5 5แต่ว่าจริงๆนะผมชอบเป็น50 51 52หรือว่ามันสิออกเป็น05 15 25นะ อาจจะเป็น1525นะครับ แต่ผมดันไปจับเป็นอันนี้นะก็กลับเอาเองนะครับต้องกลับด้วยเนาะกลับ ตามหลักมันอีหลีตัวนี้มันจะอยู่หลักหน่วยนะ ครับเลข5นี่อาจจะเป็น นั่นละ215บ่ นะให้พี่น้องไปเดี๋ยวจังว่ากันนะอันนี้ผมยังบ่ได้สรุปผมแค่เอา เด่นคร่าวๆมาให้เบิ่งเพื่อให้พี่น้องไปพิจารณานะครับ ว่า5 5 2 5 3นะ5 1 5 2 5 3 6 1 6 2 6 3ประมาณนี้นะครับเลขบนนี่ที่ว่าผมให้เด่นสุด นะอันนี้จับตามเลขปฏิทินนะครับ จับตามเลขปฏิทินผมกับบ่ฮู้คือกันนะครับ ว่ามันจะออกตัวใด อาจจะเป็น215นะ ไอ้พวกนี้ให้กลับน้ำนะครับ ผมบ่ได้ปักหลักนะ1 5 2 5 3 5ก็ว่าไป หรือว่า1 6 2 6 3 6ก็ว่าไปนะครับ ยังไม่ได้สรุปนะแต่เอาเด่นๆมาให้เบิ่งก่อนนะเด่นก็จะอยู่ประมาณนี้นะ กันเบิ้ล552นะ552 225ใบสี่บ่ นะผมยังคิดว่ามันอาจจะเบิ้ลอยู่นะครับงวดนี้บ่เบิ้ลก็เลี่ยง เลขสิไม่เลี่ยงอยู่2ตัวนะ เลี่ยงหมายความว่า651นั่นสินะ65นี่มันเลี่ยงกันเด้651 652 653หรือว่า561 562 563สินะ5กับ6อาจจะเลี่ยงกันนะครับ หรือว่า3 3นี่ไปอยู่หลักร้อยบ่ หลักร้อยFC เพิ่นบอกผมมาอยู่นะหลักร้อยกะผมกะคำนวณเบิ่งกะบ่ผิดนะมันก็เข้านะร้อยบนนี่ก็ได้3 6 9นะครับหลักร้อยบนนี่3 6 9นะ ก็เอามาจับใส่พวกนี้เบิ่งก็ได้นะครับอาจ จะเข้าตรงเข้าโต๊ดนะครับ953 961 963อะไรก็ว่าไป แต่ผมจับอีหลีผมสิมีจับ661นำนะครับ แต่ส่วนตัวถ้าเกิดว่าอันนั้นอีหลีผมกะ แต่ว่าจักสิเข้าบ่เข้านะ ผมชอบตัวนี้แล้ว แต่มันก็ซื้อทุกตัวแล้วว่าอันนี้ก็ได้แต่ว่า บ้า เพราะว่าตัวนี้แหละ แต่หาจับใส่อีกตัวหนึ่งนะครับ ต้องติดให้เห็นละผมว่า นี่ ต้องจับใส่อีกตัวหนึ่งนะครับ สิจับตัวใดใส่แค่นั้นแหละ4ตัวนี้ผมให้เด่นสุดเลย แต่ว่า ไม่ก็สิเด่นหลายตัวแท้มันวะโอ้ย <laughs> เด่นหลายตัวแล้วครับ ก็นั่นแหละตามที่ผมบอกถ้าเกิดว่าอันนั้นอีกก็เอาตัวนี้แล้วก็หาจับใส่อีกตัวหนึ่งพอนะครับ จบ เลขบนนะครับ โอเคครับ <coughs> คลิปนี้บ่เอายาวเนาะเอาซ้ำนี้ก็พอเอาเด่นๆมาให้เบิ่งแต่ผมยังไม่ได้สรุปนะ เกือบสรุปแล้วล่ะเดี๋ยวผมจะจับ2ตัว3ตัว นี่ก็แค่เอาเลขตารางเลขของ ไทยรัฐเดลินิวส์บางกอกทูเดย์แล้วก็หวยสูตรทำมือเฮา มาเบิ่งว่าตัวเด่นๆมันตัวใดนะครับ ก็บ่แน่ล่ะมันออกได้ทั้งบนทั้งล่างนะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้บอกมาเด้ เลขบนหรือเลขล่างอ่ะ กับพิจารณาเอานะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะ เดี๋ยว สิมาไอ้สรุป2ตัวบน3ตัวบนให้อยู่นะ ไม่เกินวัน เสาร์ วันอาทิตย์วันศุกร์วันเสาร์นะครับเดี๋ยวผมสิมาไอ้ สรุปให้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ